ไม่เห็นต้องอารมณ์เสียกับคำที่ฉันเอ่ยถามว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ก็แค่อยากรู้มันผิดใช่ไหมหรือไม่ควร ยุ่งเรื่องของเธอ แต่ฉันนั้นคือคนรักและเรายังไม่เลิกกันใจฉันก็ยังคงหึงเธอ ไม่เคยตอบฉัน และท่าทีของเธอก็ยิ่งทำให้ต้องสงสัย ไม่ได้จับผิดเธอฟ้องตัวเองทุกอย่างแสดงอาการให้ข้องใจ อย่าร้อนตัวเธอไม่ได้ทำถ้าเธอไม่ได้มีใครเสียงดังโวยวายทำไม งงที่เธออารมณ์ร้ายใส่ฉัน หรือทำอะไรออกไปแทนใจของเธอ จะร้อนตัวไปเพื่ออะไรถ้าใจยังดีอยู่จริงยิ่งมีอาการเท่าไร มันยิ่งทำให้ดูรู้เท่านั้น ว่าฉันกำลังเข้าใจความจริงที่เธอ ปิดบังเอาไว้ ปิดบังเอาไว้
หมายเลข6 Tono นะครับเพลงอย่าร้อนตัวครับ เป็นไงบ้างครับพี่เพชรครับ Tono วันนี้โอ้
โอ้โห
โห ปากทีมงาน พี่เพชรครับเป็นไงบ้างครับ เออเนอเตอเนอ
เอา <laughs> นะมาดดีเหมือนเดิมนะครับหล่อเท่สมกับเป็นชาวร็อกนะครับแต่ร้องนี่ค่อนข้างทารุณนิดนึงนะตอนขึ้นนะครับเหมือนเรายังปรับตัวอะไรไม่ได้แต่ว่าก็ที่อยากจะชมคือครึ่งหลังจนถึงจบเนี่ยถือว่า พอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับดีกว่าที่ผ่านๆมา นะ ก็อย่างนี้แหละถ้าได้ไปต่อนะครับฝึกเรื่องการร้องอย่างเดียวอย่างอื่นคุณมีครบผมพูดอย่างนี้มาทุกอาทิตย์เลยไม่รู้มันกระแทกเข้าไปในเซลล์สมองคุณมั่งหรือเปล่า นะครับไม่ได้ว่านะก็คือแบบอยากให้เราพัฒนาเรื่องตรงนี้ไง นะ ไม่รักกันไม่พูดหรอกเรื่องแบบนี้เนาะ
พี่มาร์คครับ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง บุคลิกภาพรูปร่างหน้าตาและเสน่ห์มีพร้อมครบหมดทุกสิ่งอย่างแล้ว แต่อยากจะพูดถึงเรื่องวันนี้เนี่ยนะตั้งแต่วันแรกมาจนถึงเริ่มแข่งขันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนี้คุณร้องเพลงเนี่ยนะคิดว่าดีกว่าทุกๆครั้งเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
จากทุกๆครั้งที่ประมาณ1หรือ2เนี่ย ก็ประมาณ4หรือ5 <laughs> ไม่หรอกดีวันนี้โอเคมันรู้สึกมันฟังแล้วมันสบายใจขึ้นนะคะ
พี่โจครับ
และในที่สุดฤทธิ์กับเซนก็มีเพื่อนนะครับ พอกันเลยโตโน่ฤทธิ์เซนนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันเลยฉะนั้นขึ้นหัวมาดีจบท้ายดีตรงกลางกระจายนะครับมีความเพี้ยนอย่างที่เราได้ฟังกันนะครับ แต่ว่าคุณทำได้ดีเมื่อมาตรฐานเทียบมาตรฐานตัวเองคุณทำได้ดีกับอาทิตย์ที่แล้วมากนะครับมากถือว่ามากนะครับถือว่ามากแล้วก็จริงๆแล้วอยากจะให้ ถอดเรื่องความตั้งใจออกไปเอาความสนุกเข้ามาตะกี้เหมือนจะเลคเชอร์ผู้ดูว่ากำลังจะสาธิตขายของอีกแล้วนะครับต้องระวังตอนนี้นะโตโน่สู้กันเรื่องเสน่ห์อย่างเดียวแล้วกันนะเนี่ยเอาให้รอดแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับพี่โจ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านครับคุณเจมส์ครับ
พี่เจมส์ครับว่ายังไงครับโตโน่
อยากจะบอกว่าหล่อเหลาเขาชนไก่ น้องโตโน่ครับ พี่ดูแล้วรู้สึกชอบเลยครับเพราะว่ามีพลังบางอย่างเวลาโตโน่ยืนอยู่บนเวทีนะครับ นะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเพิ่มก็คือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงร็อกนะฮะหรือแม้ต้องเป็นเพลงที่ต้องอาศัยความแข็งแรงเข้มแข็งแต่ว่า สามารถที่จะรีแลกซ์ได้กว่านี้อีกนิดนึงนะครับแล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงความซาบซึ้งของบทเพลงได้มากกว่านี้อีกครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่เจมากครับนั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเราครับคุณผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบโตโน่นะครับส่งคะแนนให้เขาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข6แล้วส่งมาที่4242899หรือกดดอกจัน4998ตามด้วยหมายเลข6หลังจากนั้นกดโทรออกโตโน่หมายเลข6ขอบคุณโตโน่มากครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับการ